สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชม สวัสดี FC แฟนช่องแฟนเพจคนกับช้างทุกท่านนะครับยินดีนำเด้อพี่น้องนะครับกับหลายๆท่านที่มีโชคกันในงวดวันที่ 17 มกรานะครับอ่ะจะได้กะเป็นกำลังใจให้หลายท่านนะครับมีก็ยังปะถอเลยนะครับเดี๋ยวอาจารย์ท่านใดที่เขาแน่นะครับไม่ว่าจะเป็นอหนองปือเจ๊นาง3ล้านนะครับส่วนอาจารย์ 76 ก็เข้าอยู่ในวงกลมนะก็ปู่แดงก็เข้าตัวกลับคือ 74 นะครับเดี๋ยวอาจารย์หนองปือนะครับเดี๋ยวจะให้ชมคลิปกันนะครับ ไม่ใช่ว่าเลขออกแล้วเอามาลงนะครับอาจารย์หนองปือท่านให้วิ่ง 1 และ 9 นะครับท่านจับคู่ให้ 2 หางคือ 1916 แต่ท่านกลับให้เลย 1991 1661 นะครับจะเป็นตัวไหนอย่างไรนะครับไม่ใช่เลขออกแล้วเอามาลงนะครับท่านจะปล่อยต่องวดเลยหรือไม่อย่างไรนะครับท่านผู้ชมที่ตามอหนองปืออยู่นะครับราชาเลขวิ่งสุดยอดจริงๆนะครับเดี๋ยวไปรับชมคลิปว่าท่านให้จริงหรือไม่อย่างไรท่านใดเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามให้เราด้วยนะครับพิมพ์คำว่ารอไว้เลยนะครับบางทีท่านอาจจะปล่อยต่องวดเลยเพราะว่าท่านเคยบอกว่าเลขออกปุ๊บสามารถปล่อยได้เลยนำไปหยิบจับได้เลยนะครับไปดูคลิปกันครับว่าท่านให้จริงหรือไม่อย่างไรวันที่เท่าไหร่เราลงคลิปให้ไปรับชมคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ ไปดูกันครับนะครับอาจารย์ครับให้เขียนลักษณะแบบไหนครับผม
เอาเขียนเป็นตัวเลยครับครับครับให้ได้ครับ
ครับผมเขียนแบบไหนเนาะครับวิ่งก่อนบ่หรือจะใดครับ
ให้วิ่งก่อนก็ได้ครับ
วิ่งตัวใดเนาะครับ
วิ่ง1กับ9ครับ
วิ่ง 1 และ 9 ครับผมจดตามเลยผู้ชม
1กับ1กับ9เลยครับวิ่ง
ครับวิ่ง 1 กับ 9 นะครับ
ครับก็นี่3ตัวเลยครับ890
3 ตัวนะครับ3 ตัวมี 8 มี 9 มี 0 ครับผม
ครับก็นี่ล่างด้วยครับ
ต่อไปล่าง
ครับล่างขึ้น1991ครับ
ล่างตัวเล็กก็ครับ
1991ครับ
19กลับให้พร้อมเลยตัวนี้
ครับ91ครับกันไว้ได้นะครับ9กับ6ตัวเดียวกันกับ1661ครับ
ตัวกันนะครับกัน9กับ 6 ตัวเดียวกันเนาะ
ครับผม
16 61นะครับผมท่านผู้ชมนะครับเป็นโตกันของอาจารย์หนองปืออาจารย์ครับในวิ่งนี่นะครับผมนะครับ1กับ9นะครับโดยส่วนตัวของอาจารย์นะครับเป็นตัวไหนน่าจะมาที่สุดครับเพื่อ FC พี่น้องเพิ่นจะได้นำไปวิเคราะห์นะครับ
ชื่อว่า9สิมาครับ
ให้วงกลมเก้าไปเลยเนาะ
ครับ
นะครับ
จะมาทั้งสองตัวนะครับ
ครับวงกลมเข้าไว้เลยนะครับเก้านะครับส่วนมากนี่จะอยู่หลักใดครับขออาจารย์นะครับตามที่อาจารย์ทำสูตรมานะครับ
เป็นเลขสองตัวครับ
ครับแล้วจับคู่บน2ตัวนี่อาจารย์ให้ตัดเป็นตัวใดมีบ่ครับหรือให้เอา890นี่ไปเฮ็ดเอาเลยครับหรือจะใดครับ
890ก็ไปจับอะไรครับเอา8990 80นี่ครับครับเลยครับ
ครับผมท่านผู้ชมนะครับก็อ้อหนองปือนะครับท่านไหมานะครับผมสรุปอีกครั้งนะครับสำหรับท่านใดที่จดไม่ทันนะครับสำหรับแนวทางของอาจารย์หนองปือนะครับท่านให้วิ่งมา 1 และ 9 นะครับให้วิ่งมา 1 และ 9 ท่านเน้นที่สุดก็คือ 9 นะครับอาจารย์หนองปือสำหรับ 3 ตัวให้มา
ครับมัก19นะครับ
ครับส่วนล่างนี่อาจารย์เน้นไปที่ 19 เป็นหลักเลย
ครับตัวกันไว้คือหกนะครับ มันเก่ากับหกเก่ากับหกตัวเดียวกันอย่างกลับหัวครับ
สรุปก็คือว่าอาจารย์นี่กันไว้ก็คือว่า 6 กับ 9 ตัวเดียวกันนะครับ1กับ 7ก็คล้ายๆกันอาจารย์มีโอกาสเป็นไปได้บ่ครับ
มีโอกาสเป็นไปได้ครับ
ท่านใดสนใจอยากจะเช่าบูชาถุงเงินถุงทองภายในบรรจุไปด้วยขนหางช้างพกช้าง งาช้าง และวัตถุมงคลช้างเกือบทุกชนิดภายใน เสริมดวงเสริมบารมีภายใน เสริมโชค เสริมลาภทำการค้าทำการขายต้องมีติดเนื้อติดตัว ถุงเงิน ถุงทอง ท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่าง ซื้อล่างออกบน สนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่ และเบอร์โทร เรามีบริการเก็บเงินปลายทาง